มัน ระวัง ระวังคางนะ อันนี้โอ้โหอันนี้แรงแรงยาว ลงมานี่มองไม่ค่อยเห็นหรอกน้ำกระเด็น
เออหลับใจอย่างเนี้ย
เจ้าตัวเองมองไม่เห็นอะไรหรอกแต่ได้ความเสียวเร็ว
โอ้เหมือนกัน ไอ้
นี่มองจากด้านบนลงไป โอ้ ไปเล่นอย่างอื่นต่อไปดูให้ทั่ว
ปวดเลย
สวนน้ำวันนี้ตะลุยสวนน้ำ
ไอตีพาเที่ยวพาทำ
สวัสดีครับพบกับช่องอายตี๋พาเที่ยวพาทำกันนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปสวนสยามทะเลกรุงเทพเย่น้องอายพี่ตีแล้วก็น้องยูโร เย่ คลิปนี้นะครับเราจะพาไปเล่นสวนน้ำของเขาว่าดูว่าสวนน้ำเขาเป็นยังไงมีอะไรบ้างให้เล่นนะครับ ว่าจะถูกใจน้องยูโรถูกใจเด็กๆทุกคนที่กำลังดูอยู่และผู้ใหญ่ที่กำลังดูอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เราจัดเต็มเรื่องสวนน้ำก่อน ของผมเนี่ยอยู่ลาดกระบังขับไปทางขาเข้านะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปทางถนนร่มเกล้า อันนี้เป็นแยกรามคำแหงร่มเกล้า
500 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนรามคำแหง ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่แยกลาดบัวขาวเข้าสู่ถนนมีนพัฒนา เลี้ยวซ้ายเข้าสู่รูท 3278 ถนนเสรีไทย
ตาเอเด็กอ้วนนอนหลับอ๋อ
จริงเหรอหลับเหรอ
หลับแล้วอย่างนั้นแหละถ้าเกิดได้นั่งรถแต่ก็อยู่ห้องนะไม่หลับ มันก็จะเป็นถนนสวนสยาม
อยู่ตรงข้ามซอยเสรีไทย50
ใกล้ถึงแล้ว
ขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สยาม Amazing เออนี่ไง ทางเข้า
เอ้าที่นี่เหรอ
400 เมตร
เอ้า
ทางเข้านี่ซ้ายซ้าย
อ๋อ
โอ้
ดูดิ
เฮ้ย
สยามเปลี่ยนไป
ยังก่อสร้างไม่เสร็จ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เรามาแบบ ครั้งล่าสุดคือจำไม่ได้อะนี่ มีชุดว่ายน้ำแล้วก็ ข้าวนิดหน่อย แล้วก็จะ เข้าไปเลยนี่ ไอ้สุนัข
Ticket อาคารแบบอลังการขนาดนี้อ่ะ
เสาโรมัน
คราวที่แล้วเรามาไม่เป็นอย่างนี้เนาะ
เป็นอย่างโคตรเจ๋ง
อุ้ย
พี่ตี
ดูดิทางเข้าครับ
พี่ตี พี่จ๋าลงยาวคอยาวยาวผม
เข้าครับ
คอยาวยาวจริงๆดูดิ
แล้วก็อันเนี้ยเป็นอะไรนะอยู่แถวๆที่เราขับรถเติมคืน
เสาชิงช้านั่นแหละใหญ่เกือบเท่าของจริงเนาะน่าจะครึ่งหนึ่ง ของจริง โอ้นี่ก็มี Amazing Cafe นี่ทางเข้าโอ้ยสีสันแบบอย่างงามเลย
เขาบอกให้ add ไลน์ปกติค่าเข้าจะอยู่ที่900 บาท ถ้าเกิดเรา add ไลน์ ก็จะได้ส่วนลด300ก็เหลือคนละ500
ส่วนลด400
<laughs> ลด400เหลือคนละ500 บาท
นี่จุดจำหน่ายตั๋ว
ค่าบัตรคนละ500นี่จะได้มาแบบนี้ ราคาเด็กอะจะอยู่ที่150แต่ว่าเด็กตัวสูงไม่เกิน100ถึง150 30 เซนจะคิดราคา150แต่ทีเนี้ยน้อง
แต่ถ้าไม่ถึง100เข้าฟรี
ใช่ค่ะฟรีอันนี้คือป.3แต่ว่าสูง140ก็จะใช่ค่ะราคาผู้ใหญ่เขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเขาเอาชื่อภาษาอังกฤษมาที่เป็น
The Amazing Park คือชื่อภาษาอังกฤษ
ใช่ก็
แต่ภาษาไทยก็ยังเรียกสวนสยามเหมือนเดิม
คือหน่อยเย้
โอ้โห อลังการ โอ้ย
เอาทีนี้น่าจะขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว
โอ้เข้ามาจะเห็นรางรถไฟเหาะตีลังกาเว้ยแล้วก็ม้าหมุน ใหญ่มากเลย
สนุกกว่ายูโรอีก
มีคนเข้ามาเรื่อยๆอ่ะแต่ว่า สถานที่มันกว้างมากไงก็เลย ดูแบบโล่ง เหมือนเงียบๆก็ดีสบายเดินสบาย Water World ครับถึงสวนน้ำแล้ว เนี่ยครับเขาก็จะมี ร้านอาหารมีขนมขาย ใครไม่ได้เอามาก็ มาซื้อได้ มีให้เช่าชุดด้วยนะบริการเช่าชุดว่ายน้ำบริการ เช่าห่วงยางบริการเช่าตู้เก็บของหยอดเหรียญ20 บาทแล้วก็ดึงกุญแจออก บริการเช่าชุดว่ายน้ำผู้หญิงค่าเช่า80เด็กหญิง60เด็กชาย60ชุดคลุม50ผ้าเช็ดตัว50มีค่ามัดจำด้วยต้องใส่ชุดว่ายน้ำลงเท่านั้นนะครับหยอดเหรียญ10 บาทก็เป่าผมได้ไม่แน่ใจกี่นาทีนะครับนี่ข้างหลังนี่มีที่เช่าห่วงยางด้วยนะครับก็มีหลายไซส์หลายแบบบางแบบก็มัดจำ400 500มัดจำ1,000ก็มี ค่าเช่าก็ประมาณ60 50 100นะครับ มัดจำต่างหากอ๋ออันนี้ชื่อว่า Super Spiral Super Spiral นะครับ น่าจะต้องสูง 140 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ โหทางเดินขึ้น อ๋อเขาจะมี2ชั้นด้วยนะ มีชั้นนี้กับชั้นบน ชั้นนี้กับชั้นบน เอ้า ชั้นบนปิดครับ อดเลย อ๋อการปฏิบัติต้อง ป้องบริวารท้ายทอยด้วย นี่มองจากข้างบนลงไปนะครับ ห้ามเล่น2คนซ้อนกัน ห้ามนอน หัวพุ่งลงนะครับ นี่มองจากด้านบนลงไป โอ้ อันนี้แล้วกัน ไปแล้วครับ ว้าว เฮ้ยโอ้โหแรงแรง ต้องมาป้องท้ายทอยด้วยนะ เอาไม่แรงแล้วตอนนี้ ฝืดแล้ว โอ้แสบหลัง ต้องยกหลังหน่อยเริ่มแสบหลังแล้ว โอ้ ยาวยาวแต่มันไม่แรงนะอันนี้ ถึงแล้ว ที่เล่นอันซ้ายอ่ะเดี๋ยวลองเล่นอันขวาดูครับ ว่าต่างกันยังไง กว่าจะเดินถึงที่เราเล่นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้ดูบ้างนะครับ ลองอีกอันหนึ่ง โอ้โหอันนี้แรงเว้ย เหมือนมันจะแรงช่วงต้นหรือเปล่า อันนี้โอ้โหอันนี้แรงแรงยาว โอ้ โอ้โห เอ้ยสนุกสนุก ครับเขาเรียกว่าสไลเดอร์ยักษ์7สีสายรุ้งครับมีชั้นบนสุดกับชั้นกลาง ชั้นบนสุดคืออย่างแรงอ่ะ ลงมานี่มองไม่ค่อยเห็นหรอกน้ำกระเด็น
เออหลับใจอย่างเงี้ย
เจ้าตัวเองมองไม่เห็นอะไรหรอกแต่ได้ความเสียวเร็ว
เพราะมัน โอเค
สะใจ
ตรงที่เราเดินขึ้นเลยเหรอ
โหอย่างมัน เดินขึ้นนานหน่อยเมื่อยหน่อยแต่อย่างมันน่ะ
เดี๋ยว
ไปเล่นอย่างอื่นต่อไปดูให้ทั่ว สวนน้ำวันนี้ตะลุยสวนน้ำเจ๋งอ่ะโอ้ยดู อย่างเจ๋งเลย น้ำแบบ สวยน่าเล่นมากเลยอ่ะคนน้อยด้วย ครับมันก็จะเป็นแบบสระผมว่าน่าจะเป็นสระแบบวนนะครับน้ำแบบน้ำมันจะไหลๆวนอ่ะไม่แน่ใจไหลไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวต้องลงไปดู มันจะเป็นแบบรอบสวนน้ำเลยเป็นทางอ้อมใหญ่ๆแบบนี้นะอย่างนี้ครับ อ้อม อ้อมอย่างนี้ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันไกลแค่ไหนอุ้ย ตรงนี้ก็จะมีทางลงแบบนี้นะครับ เขาไม่ให้ลงแบบข้างๆนะ น้ำนี่แค่นี้นะ น้ำนี่ประมาณนี้ความลึก1 เมตรนะครับเขาเขียนอยู่ น้ำมันแบบ ไม่ขมคลอรีนเนาะ แล้วก็ไม่เค็ม สบาย เขาจะมีทางข้ามเป็นระยะระยะเนี่ยเห็นไหมนี่1 2มองไปตรงนี้ก็เป็นทางข้าม แล้วก็มีที่นั่ง นั่งธรรมดาก็ได้หรือเนี่ยนั่งธรรมดาอย่างนี้ก็ได้วางของ หรือ จะเอาเตียงผ้าใบก็จ่ายเขาตัวละ10 บาทไม่แพงแค่10 บาท
เดินเข้ามาฝั่งทะเลเทียมก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของเด็กเด็กเล็กๆความสูงก็จะเริ่มไล่ระดับมาแล้วนี่ก็จะ สูง120 150โอ้โหตรงนั้นแบบอย่างลึก220เซน โอ้พระเจ้า
ริมที่ใกล้ๆโขดหินที่เห็นน่ะจะแบบ220 เซน ใครว่ายน้ำเซียนๆก็ไปแต่มันจะมีคลื่นนะ คลื่นมันก็จะไล่จากตรงนู้นมาปึ๊บ นี่ก็เหมือนทะเลเลย นี่ครับตรงนี้เป็นสระเด็กนะ ข้างๆสระใหญ่ของทะเลเทียมอ่ะนี่ครึ่งแข้งของยูโรยังไม่ถึงเข่าเลย นี่นอนเล่นได้สบายเลย เด็กเล็กๆมาเล่นได้ครับ ตรงข้างหลังเป็นแบบ เป็นหินสวยๆน้ำตก ไซแอมลากูนโซนนี้แหละ สนุกสุดแล้วสำหรับเด็กๆ เพื่อนก็มาเล่นกับยูโรสนุกโซนเนี้ยนี่ สนุกที่สุด รอด้วย โย่ มัน ระวัง ระวังคางนะ ล้ม จะมีสระสไลเดอร์แบบของเด็ก นี่ อย่างน่ารักอ่ะ โอ้โห ดูดิ ก็มีสไลด์3ทาง นี่ครับปึ๊บ ไหลลงไปฝั่งนู้นก็มี2ทาง แต่ก็ไหลไปสระใหญ่อันแรกที่ถ่ายอันเดียว โอ้โหเอาใจเด็กเล็กมากเลย นี่ครับ อ๋อมันมีสีน้ำเงินนี้ด้วยเหรอ เออมีอันนี้มีสีน้ำเงินนี้ด้วย เงา
ยูโรไปสไลด์นี่ให้เบิ่งในโลก วะ
<laughs> มืดเหรอ อ๋อ
ยูโรแล้ว ลงแบบเบาๆ
ดูคลิปนี้แล้วพาเด็กๆมานะ พาลูกพาหลานมา
ใช่ คลิปสุดท้าย
น้องสวยยัง
กับช่อง
อายตี๋พาเที่ยวพาทำเล่โคตรน่ารัก
ตีพาเที่ยวพาทำ ยูโรครับไป
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งคลิป
กริ๊งกริ๊ง
ใหม่ๆใช่นะครับ
ดูมาเยอะ <laughs> ดูมาเยอะพูดได้เลย
เย่บ้า
บ๊ายบาย
เรื่องเลยกัน
เอ้ แล้วเจอละ